เอาละครับ ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับเรานะครับ TK Pop นะครับ ไม่สิ ผมเรียกตัวเองว่า SAVE แล้วกัน โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนทำระบบ Dash นะครับผมคือแบบถ้าผู้เล่นกด W ก็ตรงไป S ถอยหลัง A เลี้ยวซ้าย D เลี้ยวขวา อย่างนี้นะครับ ให้มัน smooth ไปนะครับ ไม่ใช่กด Q อย่างเดียว มันก็จะพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวตามที่ผู้เล่นหันหน้าจอไว้นะครับ โอเค แล้วก็ทำเป็นอย่างนี้แทนนะครับ โดยใช้พวก Enum Key Code อะไรพวกนี้นะครับ Enum Enum ต่อไป Server Script Service เอาวันนี้เอาไว้ใช้สำหรับใน User เดี๋ยวเรา Computer Storm นะครับ ลิ้นพันไปหน่อยขอโทษนะครับ ยังไม่ได้นอน โอเค Dash Event โอเคมา test ให้ดูนะครับ ใครอยากได้สคริปต์และใครขี้เกียจจะทำสคริปต์ก็สามารถเอาโมเดลไปวางได้เลย มากดได้ดู W นะครับ กด W W กด S S กด Q แล้วก็กด D กด A โอเค นี่นี่นี่ตาม smooth ตาม smooth สามารถปรับ cooldown ได้นะครับ ว่าจะให้ cooldown เท่าไหร่ แต่ถ้าอยากให้แบบคล้ายๆแนว One Piece ก็มาดูที่ Server Script Service อันนี้คือ Dash Countdown เป็น 0.1 เอามาดูที่ Player cooldown 0.2 อ่ะ นี่ก็จะ smooth ขึ้นแล้วนะครับ นี่ แต่ถ้าอยากได้ความไกลผมแนะนำให้ไปอัพตรงServer Script Service ตรงนี้นะครับ ปกติจะให้ไป 0.2 อ่ะ โอเค มาดูนะครับ ปึ๊บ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  มือรวดเร็วว่ะ 0.2 แม่งเร็วว่ะ นี่นะครับ smooth แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ขอแค่2ไลค์ก็พอนะครับ มีความสุขแล้วนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ จุ๊บๆ